สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชที่เพชรยนต์รถมือสองกันอีกเช่นเคยนะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมินบุรีนะคะ วันนี้พามาอัปเดตรถอัลติสมือสองเข้ามาใหม่สวยๆนะคะ กับรุ่น rare item อีกหนึ่งคันเลยสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota นะคะ Altis หนึ่งจุดแปด วี นะคะ ปี สองพันสิบหก ลูกค้า รุ่นนี้นะคะบอกได้เลยว่านานๆจะมีเข้ามานะคะ หายากมากๆนะ วันนี้มีมาให้แล้วสวยๆนะคะ และได้เป็นสีพิเศษด้วยลูกค้า ได้เป็นสีน้ำตาลด้วยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้งานมากๆ ฟังก์ชันออปชันมาเต็มแน่นอนนะคะสำหรับของคันนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ time ไฟ daytime running light หรือว่าฟังก์ชันภายในหน้าจอ touch screen นะคะ ระบบ Air Auto เกียร์ Auto ปี สองพันสิบหก แต่ได้ฟังก์ชันมาเต็มแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดกันเลย ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะอัลติสมือ สอง ไว้ใช้งานนะคะ ตัว หนึ่งจุดแปด นะ วันนี้ก็อยากแนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ สวยๆ rare item อีกหนึ่งคันหายากมากๆนะคะ กับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันได้เลย ด้านหน้าตัวรถนะคะ ได้เป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ สีโครเมียม สอง ชั้นสวยๆ สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้าและไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้สวยๆนะคะ ในส่วนของกันชนด้านหน้าอยู่สภาพเดิมโรงงานเลย ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอน สวยๆ เดิมๆการันตีโครงสร้าง สีเดิมสวยๆ แบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ และคันนี้ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานสวยๆนะคะ เป็นสี two-tone นะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ยางในส่วนของตัวดอกยางนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปด้วยนะ ดอกยางเนี่ยยังถือว่ายังใช้งานได้ยาวๆอยู่นะ สวยๆ แบบนี้กริบๆเลยนะคะ และในส่วนของสีด้านข้างค่ะ สีเดิมเรียบเนียนนะคะ ไม่มีริ้วรอยลักยิ้มหรือว่ารอยถลอกนะ สันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดสำหรับกระจกมองข้างคันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัว กระจกด้านหน้ารถได้เป็น part เดิมโรงงานสวยๆเลยนะคะ ฝากระโปรงสันเหลี่ยมเห็นได้ชัดแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยสะเก็ดหินแต่อย่างใดสวยๆเลยนะ สีด้านข้างก็สวยๆเช่นเดียวกัน กระจกเดิมนะคะ กระจกเดิมรอบคันนะคะ กระจกด้านข้าง part เดิมสวยๆนะคะ มาพร้อมตาสัญลักษณ์โตโยต้ามีให้เห็นแบบนี้เลยนะ คิ้วกันสาดมีมาให้ทั้ง สี่ บานเลยนะคะ ของโตโยต้าเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นมือเปิดสวยๆแบบนี้นะคะ สภาพสมบูรณ์เลยนะ ภายในนะคะได้ในส่วนของภายในโทนสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ สภาพไม่มีช้ำไม่มีขาดเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้แล้วทั้งด้านคนขับและคนข้างข้างคนขับเลยนะคะ ได้ในส่วนของตัวปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะ หน้าจอ touch screen ระบบ Air Auto เกียร์ Auto พวงมาลัย multifunction ไมล์เดิมแท้โรงงาน หกหมื่น โลเท่านั้นนะคะ สภาพสวยๆเลย นะคะคอนโซลด้านหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีริ้วรอยนะสำหรับในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ ซอกประตู หัวน็อตเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมๆโรงงานสวยๆแบบนี้นะคะการันตีโครงสร้างมาให้แล้ว แผงประตูด้านข้างสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมรอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เสาบีด้านข้างก็เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงาน แผ่นเพจมีมาให้เดิมๆสวยๆนะคะน็อตสภาพสมบูรณ์เลยนะ ภายในตัวรถนะคะ บอกได้เลยว่าสะอาดสะอ้านป้ายแดงเลยนะคะคันนี้สภาพไม่มีช้ำสวยๆ เบาะหนังด้านหลังค่ะเช่นเดียวกันนะคะ สภาพไม่มีช้ำเลย สภาพป้ายแดงสวยๆ ภายในกว้างขวางมากๆนะคะสำหรับคันนี้นั่งสะดวกสบายเลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวซอกประตูทั้งสี่บาน อยู่สภาพสมบูรณ์เลยค่ะ ลูกค้าหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานสวยๆนะคะ ในส่วนของตัวรอยเมคอาร์คต่างๆ ก็ยังอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ แผงประตูด้านข้างสมบูรณ์สวยๆเลยรอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็รอยในส่วนของตัวน็อตต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ รอยเมคอาร์คนะคะ ด้านล่างเห็นได้ชัดเลย สันเหลี่ยมด้านข้างนะคะ สภาพนี้เห็นแบบนี้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆสำหรับในส่วนของตัวด้านหลังตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ สภาพไม่มีช้ำไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ กันชนด้านล่างนะคะ มาพร้อมไฟทับทิมมาให้แล้วสวยๆเลยนะสีโครเมียมตัดสภาพสมบูรณ์โคราอัลติส หนึ่งจุดแปด วี อยู่สภาพสมบูรณ์ สันเหลี่ยมรอยมุมนะคะ ตรงมุมเห็นได้ชัดเลย หรือว่าสันเหลี่ยมด้านข้าง เห็นได้ชัดสวยๆแบบนี้นะคะ สีน้ำตาลสวยๆเลยนะคะ ใครตามหาอยู่นะคะ วันนี้มีมาให้หนึ่งคันสวยๆเลยนะคะ ใครที่นะคะรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคันนี้นะคะ สามารถเป็นเจ้าของคนเดียวจบเลยนะกระจกด้านหลังนะคะ เดี๋ยวให้ดูบ้างนี่กระจกด้านหลัง part เดิมโรงงานสวยๆเลยนะคะ และในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ โครงสร้างหลักนะคะน็อตยึดนะคะฝาเอ่อฝาท้ายด้านหลังอยู่สภาพสมบูรณ์ค่ะลูกค้านะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานนะคะ รอยในส่วนของรอยซิลิโคนหรือว่ารอยเมคอาร์คต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลย นี่เลยสภาพสวยๆนะคะ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะเมคอาร์คด้านข้าง สวยๆนะคะน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ โคมไฟเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างสำหรับห้องเก็บสัมภาระค่ะคันนี้กว้างขวางเก็บกระเป๋าเดินทาง สี่ห้า ใบได้เลยจุกๆ เก็บของได้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะ อุปกรณ์นะคะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือเรามีมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ รอยซิลิโคนหรือว่ารอยเมคอาร์คด้านล่างอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ นุชการันตีโครงสร้างคัดมาให้แล้วสวยๆเลย ได้เป็นรถเพิ่งรับเข้ามานะคะ ลูกค้า และตัว rare item อีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างหายากมากๆเลยสำหรับรุ่น Altis หนึ่งจุดแปด วี นะคะ วันนี้มีมาให้แล้วปี สองพันสิบหก และที่สำคัญนะคะ คันนี้ไม่ใช้งานน้อยมากๆเลยเพียงแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ อยู่เพียงแค่หลักหมื่นนะ ถือว่าคุ้มเลยนะคะ ราคา สี่แส นหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าคันนี้จัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนสบายๆเดือนละเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะภายในกว้างๆแบบนี้นะคะนั่งสะดวกสบายแน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวซอกประตูอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะรอยน็อตต่างๆก็ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดนะสวยๆแผงประตูทั้งสี่บานก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะภายในสะอาดสะอ้านนะคะสีดำสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้ก็ฟังก์ชันออปชันของเขามาเต็มอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่น V นะบอกเลยว่าสวยคุ้มค่าแน่นอนนะคะซอกประตูทั้งสี่บานอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ค่ะลูกค้า หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมๆนะในส่วนของตัวเสา B ทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันค่ะน็อตเดิมโรงงานสวยๆนะคะรอยสติกเกอร์ต่างๆอยู่สมบูรณ์แบบนี้เลยภายในกว้างๆแบบนี้นะคะสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานนะคะและในส่วนของด้าน ในตัวรถคันนี้บ้างนะคะสตาร์ทเครื่องขึ้นมา ไมล์เดิมแท้โรงงานค่ะลูกค้า หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะบอกได้เลยคุ้มแน่นอนนะคะคันนี้ไมล์เดิมๆโรงงาน หกหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบสอง กิโลนะไมล์เดิมๆพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้มาพร้อมที่ระบบควบคุมนะคะรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอยู่สวยๆแบบนี้นะคะไม่มีช้ำและมาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนมาให้แล้วนะคะระบบเจ็ดนิ้วนั่นเองนะคะลูกค้ามีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะมีระบบนำทางมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะคะคันนี้ระบบ Air Auto ค่ะสวยๆเลยนะคะนี่ นะใช้งานได้ปกตินะคะสวยอ่ะ ฟังก์ชันของเขามาค่อนข้างเต็มนะคะสำหรับตัวรุ่น V นะคะและราคาสุดพิเศษเลยนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองปี สองพันสิบหก นะคะลูกค้าได้ไมล์ใช้งานเพียงแค่ หกหมื่น โลเท่านั้นนะในสภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะใครกำลังตามหาอยู่นะน้องนุชแนะนำคันนี้เลยนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาหานุชได้นะคะตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะการันตีรถสวยๆมาให้แล้วคอนโซลด้านหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยค่ะลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะรถสวยๆแบบนี้นะ อ่ะใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ค่ะตามเบอร์โทรด้านล่างรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะเป็นเจ้าของนะคันนี้คนเดียวจบเลยนะสีด้านข้างสันเหลี่ยมเห็นได้ชัดสวยๆนะคะริ้วรอยต่างๆนะคะเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยค่ะคันนี้เดี๋ยวจะมีการเช็ครีดเพิ่มเติมให้หลังจากปล่อยรถนะคะทำความสะอาดให้อีกทีนึงสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากมาลองรถชมรถได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะตั้งอยู่ถนนเสรีไทยนะหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีนั่นเองนะคะแวะมาดูรถได้เลยนะที่บริษัทของเรานะเปิดทำการทุกวันเลยหรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะสนใจคันนี้นะคะไม่สะดวกขึ้นมาดูรถสามารถรับชมคลิปเต็มได้ที่ช่องนุชอันติดรถมือสองบายนุชนั่นเองนะคะหรือว่าถูกใจยังไงก็สามารถโทรมาหานุชได้ตามเบอร์โทรด้านล่างอยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถโทรและแอดไลน์มาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างค่ะเดี๋ยวไปรับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะห้องเครื่องกันบ้างสำหรับคันนี้ว่าสภาพห้องเครื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องค่ะลูกค้าคันนี้ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานนะคะ สภาพห้องเครื่องคือเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอน เครื่องเดิมสวยๆนะคะคันหน้าเดิมๆหัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะคะรอยเมคอัพเห็นได้ชัดรอยน็อตต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์ฝากระโปรงเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ มีอยู่ให้เห็นแบบนี้ชัดๆ สวยๆ ลูกค้าท่านใดมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ วันนี้มีมาให้หนึ่งคันสวยๆ กับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด วี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะ สีน้ำตาลสวยๆ ไม่ใช้งานเพียงแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ มาพร้อมราคาตั้งขาย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลย หรือลูกค้าจะแวะมาดูรถลองรถได้นะคะ ที่บริษัทของเรานะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยนะคะ หกสิบแปด แยกหนึ่งมินบุรีนั่นเองนะคะ บอกเลยว่ารถเนี่ยมีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันกันเลยสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจนะคะ บอกเลยว่าทางบริษัทเรานะคะมีบริการครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน หรือว่ามีรถสไลด์ส่งให้เราก็มีให้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูเองนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่พอเพียงเท่านั้นมีในส่วนของตัวรถสไลด์ส่งฟรีให้ด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะ เผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ อัลติสมือสองเข้ามาใหม่สวยๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ